เอเย่นต์ของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์ ศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุจะไม่ปิดโอกาสของแข้งรายนี้ หากเจ้าตัวต้องการย้ายไปอยู่กับราชันชุดขาวเรอัล มาดริด การเปิดเผยของราฟาเอล่า ปิเมนตาเกี่ยวกับโอกาสที่เออร์ลิ่ง ฮาแลนด์อาจย้ายไปเล่นให้กับเรอัล มาดริดในอนาคตนับเป็นเรื่องที่น่าสนใจในโลกฟุตบอล แม้ฮาแลนด์จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ความเป็นไปได้ของการย้ายทีมยังคงเปิดกว้าง โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวว่ามาดริดกำลังมองหาศูนย์หน้าคนใหม่ เพื่อทดแทนคาริมเบนเซม่าที่กำลังจะอำลาทีม สิ่งสำคัญที่ปิเมนตาชี้ให้เห็นคือฮาแลนด์มีอำนาจตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง นั่นหมายความว่าการย้ายทีมของเขาจะขึ้นอยู่กับความต้องการและเป้าหมายส่วนตัวของฮาแลนด์เอง แม้จะมีค่าฉีกสัญญาที่สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ก็ตาม การย้ายทีมของฮาแลนด์อาจส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และฟุตบอลโลก โดยเฉพาะหากเขาย้ายไปยังสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเรอัล มาดริด ซึ่งถือเป็นหนึ่งในทีมที่มีชื่อเสียงและประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอล